พี่วิรุธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหม่เลิกงามยามดีนะพี่วันนี้
ครับผมผม
พี่มาจากที่ไหนครับเนี่ย
อ่างทองครับ
จังหวัดอ่างทองเลยโอ้โหทำไมมาซื้อรถไกลจังอะพี่
ครับผม ก็พอดีอ่าเล่นเฟซไปเล่นเฟซมาแล้วเห็นอ่าเพจของ
เซลจิ๋ว
เซลล์จิ๋วเด้งขึ้น
อ่าครับ
ผมก็เลยอ๋ออ่าพอดีตั้งใจอยากจะออกรถอยู่แล้วทีนี้พอเด้งมาเหมือน อ่าดวงหรือโชคหรืออะไรเงี้ย ผมก็เลยเอาเซลล์คนนี้แล้วกันพรหมลิขิตอะไรเงี้ยฮะก็เลยเอาเซลล์คนนี้เลย
พรหมลิขิตอย่างเงี้ยเหรอพี่ อ๋อครับแต่ก็มีดูบ้างหลายที่หรือว่ายังไง
ก็ ก็มีดูบ้างครับแต่ก็คือว่าก็คือว่ายังไม่ถูกใจ
อ๋อ อืม
ทีนี้เราเลือกเอาตามอ่าถูกชะตาอะไรอย่างนี้เลย
อ๋อโอเคถูกชะตานะยังไงวันนี้ขับขี่ปลอดภัยนะพี่
ครับผม
แล้วก็ขอให้กิจการรุ่งเรือง นะ
ครับผม
โอเคมีอะไรก็เรียกใช้บริการได้เลยครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผม ขอบคุณมากครับ
โอ้เยี่ยมเลยสวย
เยี่ยมเลย
<laughs>